ตอนนี้ผมอยู่นครพนมนะครับ ผมกำลังจะข้ามไปคำม่วนนะฮะตอนนี้อากาศดีมาก 2 วันแล้วนะ ฝนไม่ตกเลย แล้วผมก็เมื่อปีที่แล้วนะ ผมเคยลงมาจากท่านี้ ค่อนข้างที่จะลึกมากๆเลยนะ กว่าจะถึงท่าน้ำแต่น้ำตอนนี้น้ำโขงค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็เมื่อวานน้ำเชี่ยวกว่านี้อีกนะ แต่วันนี้อากาศดีมากๆเลย แล้วก็เรือนี้สัญจรไปมาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเรือเต็มก็ข้ามกันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้นี่ไทยกับลาวนี่ข้ามมากันแบบอย่างเยอะมากๆนะ เมื่อกี้เราก็เห็นแบบแฟนเพจนะเข้ามาทักทายนะ แปลกไหมล่ะครับ เพียงแค่แม่น้ำโขงขวางกั้นนะครับตรงฝั่งไทยนครพนมเนี่ยแทบที่จะไม่มีภูเขาเลยเป็นที่ราบลุ่มนะฮะผมนั่งรถมาที่นครพนมเนี่ยก็จะเป็นที่ราบทั้งหมดเลยครับ ไม่เห็นภูเขาเลย แต่เพียงแค่เราข้ามน้ำโขงมาเท่านั้นนะเราจะเห็นภูเขาหินปูนสลับซับซ้อนสวยงามมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ฟ้าค่อนข้างครึ้มเมฆค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดฟ้าใสๆนะคุณจะเห็นทิวเขา หินปูนที่สลับซับซ้อนลึกเข้าไปในสปปลาวเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็สวยงามมากๆนะ แสงสีทองเนี่ยจะสะท้อน layer ของภูเขานะเป็นชั้นๆเลย เหมือนในภาพวาดเลยครับ และนี่ครับคือเสน่ห์ของสปปลาวนะครับ ซึ่งณหน้าฝนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งครับ ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับท่าเรือท่าแขกครับน้ำเยอะมากๆเลย ก่อนที่ผมมาเมื่อปีที่แล้วนะ น้ำลงไปแบบอย่างลึกมากๆนะฮะแล้วก็จะเห็นบันไดเนี่ยเต็มไปหมดเลย วันนี้อากาศดีมากๆนะวันที่ 2 แล้วครับที่ ฝนไม่ตกเราก็หวังอย่างยิ่งนะฮะว่าน้ำท่วมที่เมือง คูนคำหรือว่าไปกองล่อเนี่ยน้ำจะลดลงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับว่าที่นั่นจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
และการเดินทางผ่านทางด้านท่าเรือท่าแขกนี้นะครับง่ายมากๆเลยครับผ่านมาทางฝั่งไทยนะครับเพียงแค่ยื่นพาสปอร์ต ใช้นิ้ว4นิ้ว ไม่เกิน 2 นาทีจริงๆคุณแล้วก็เสร็จเลย ข้ามมาถึงทางฝั่งลาวนี่ก็เหมือนกันครับส่งพาสปอร์ตเสร็จเรียบร้อยปั๊บส่งไปถึงนะครับไม่ถึงประมาณ 5 นาทีครับก็สแตมป์วีซ่าเรียบร้อยเลยครับ
วันนี้ผมอยู่คำม่วนนะครับ สิ่งแรกที่ผมต้องทำเลย ผมต้องมาเติมเงินฮะหรือเปลี่ยนซิมนะฮะที่ลาวโทรคมนะ ตอนนี้อยู่ที่สาขาคำม่วน สบายดีอ๋อขอเติมเงิน เนาะ
โดย
มีแพ็กเกจอะไรบ้าง
มีแพ็กเกจ จะมีรายวันและก็รายเดือน
โดย
โดยรายเดือนเริ่มต้น 35,000 กีบได้15
35,000 กีบ
โดย 40,000 กีบ
60 บาท
20 กีบโดย
ใช่ไหมโอ้รายเดือนนี่60 บาทก็อยู่ได้แล้ว
โดยแล้ว
เดือน งั้นเรื่องอันนี้แล้วกัน ถ้าหมดแล้วก็เดี๋ยวก็เติมใหม่เนาะ
โดยแม่นละ
ขอบใจเด้อ วันนี้นะผมมาถึงท่าแขกแล้วครับ แล้วผมก็มาพักที่ใหม่ครับ ที่โรงแรมดงไซ ใช่ไหมฮะดงไซนี่บ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่จอมเพชร
อยู่จอมเพชร
โดยเมืองท่าแขกและแขวงคำม่วน
ถ้าอยู่ตรงเนี้ยเราก็สามารถเดินทางเที่ยวเล่นในเมืองได้
แล้วอยู่ใกล้ตัวเมืองเลย
อยู่ใกล้ตัวเมืองเลย
โดยอยู่ในใจกลางของเมืองท่าแขก
ผมไม่แน่ใจนะผมอาจจะเช่า รถจักรนะขี่รอบเมืองหรือว่าจะเป็นรถจัมโบ้นะ หรือว่าจะเป็นรถตู้ก็สามารถบอกที่โรงแรมนี้ได้
โดย
จริง ๆ แล้วโรงแรมเนี่ยน้องปูเป้ลาวโทรคอมเนี่ยแนะนำมา คือเป็นโรงแรมของคุณอาของน้องปูเป้นั่นเอง
แล้วค่ะ
นะเจ้าของชื่ออะไรนะ
แม่น้อยสลักจิต
แม่น้อยสลักจิต
โดยสลัก
โอ้โรงแรมน่ารักมากๆเลยครับ ห้องไม่เล็กเลยนะเนี่ยฮะห้องใหญ่มากๆเลยครับ พี่คนนี้เขาแนะนำมา บอกว่าร้านอะไรที่ควรแวะมา เขาก็เลยพาผมมาที่นี่
ปิ้งไก่นาปง
ร้านปิ้งไก่นาปง ร้านนี้เลย เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะ ว่าแซ่บบอ นี่มื้อแรกเลยนะ ที่มาคำม่วน ร้านนี้เลย ร้านปิ้งไก่นาปง แนะนำใช่ปะ
ร้านปิ้งไก่นาปง
ร้านปิ้งไก่นาปง
ปิ้งไก่นาปงสาขา แยกมาตะเวียง
โอเคขอบใจเด้อขอบใจหลาย วันนี้นะครับ มื้อแรกของผมเลยที่คำม่วนที่ร้านปิ้งไก่นาปง โชคดีมาเจอพี่เขาเราดูสิ คนลาวน่ารักหลาย ไม่ยอมให้ผมจ่ายเงิน จ่ายผมหมดแล้วเลย เป็นคนยังไงเนี่ย
เป็นคนลาว คนจริงใจ
ขอบใจ โอ้ยขอบใจเด้อขอบใจหลายๆ
คนลาวคนจริงใจ
โอ้ยเห็นไหมคนลาวน่ารักหลายเลยดูตลอดทางเลยมียิ้มแย้มแล้วก็ทักทายกันขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณ
เดินทางปลอดภัยเนาะม่วนเด้อ
โดยมันม่วนเด้อคือกันเด้อ
บ๊ายบาย
จำต้นไม้ต้นนี้ได้ไหมครับ ทุกๆ ปีที่ผมมานะ มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ตอนนี้มันใหญ่เกินบ้านเก่าโบราณอันนี้ไปแล้วอะ
ครั้งสุดท้ายที่ผมมาคำม่วนท่าแขกเนี่ยเมื่อประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วครับ ที่นี่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่มีความเปลี่ยนแปลงก็คือมีร้านค้าที่สวยงามเก๋ๆเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นร้านกาแฟอันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นเหมือนประมาณท่าเรือเก่าครับ แต่เขาก็ได้ปรับปรุงมานะครับ เป็นร้านสีนกครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลย
นี่มาเจอ FC ชื่ออะไรเด้อ
นวรัตน์
นวรัตน์
พบวงศา
พระวงศาอ๋ออยู่ปีอะไรแล้วเนี่ย
ป.4
ป.4 โอ้วันนี้เข้ามาทักเลยนะว่าเป็น FC ขอบใจเด้อ FC คำม่วน โอ้ยขอบใจเด้อ
และก็ยังมีอีกหลาย ๆ ร้านที่น่ารักน่ารักเรียงรายอยู่ตามแคมโขงนี้
ซึ่งเมื่อวานนี้ผมอยู่ที่นครพนมนะครับ วันนี้ได้ข้ามมาท่าแขกครั้งแรกเลยนะ และตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นี่คือศาลหลักเมืองครับ นั่นคือมีหอนาฬิกานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟเปิดใหม่นะครับ ร้านซีนุกนะครับ ก็สวยงามมากเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบเหมือนกับเป็นนอกชานไปนะ เย็นๆคงมีการทานข้าวทานกาแฟแถวนี้นะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงของ เมืองท่าแขกเหมือนกันนะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะ คนอาจจะมาน้อยหน่อย แต่ก็จะเข้าเลือกหน้าหนาวแล้วเนี่ยคนก็น่าจะเยอะนะครับ วันนี้จะพาไปดูนะครับว่าที่เมืองท่าแขกเนี่ยมีอะไรบ้างเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่พญาศรีสัตนาคานะครับ อยู่ตรงฝั่งวัดนาโบครับ แล้วผมก็เห็นนะฮะว่า คำบูชา ของฝั่งนี้นะครับ กับฝั่งหนองคายเนี่ยเหมือนกันเลย เพราะเมื่อวานเนี่ย วิธีการของคำบูชาเนี่ย ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะมีอะไรที่เหมือนกันทุกคำเลยครับ แล้วก็ทางพระท่านก็บอกว่าคำบูชาของพญาศรีสัตนาคาของฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะฮะเป็นองค์เดียวกันครับของทั้งสองฝั่งนะฮะ ณบันไดแห่งนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วที่ผมมาเนี่ย จะลงไปแบบอย่างลึกมากๆนะฮะสุดทางของพญานาคเลยนะ แต่ตอนนี้น้ำค่อนข้างสูงมากๆครับ ก็น้ำโขงนี้ก็จะสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะ เห็นเขาบอกว่าทางเขื่อนเนี่ยก็จะเปิดน้ำอีกนะฮะ ตอนนี้ก็ผมมาถึงแล้วนะ ที่บันไดทางขึ้น วัด นาโบครับ ตรงข้ามจังหวัดนครพนม วัดนาโบถือเป็นวัดสำคัญของที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนี้ แต่ละคนก็เข้ามาสักการะบูชาในวันบุญใหญ่วันศีล แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่ วัดพระธาตุเมืองเก่า หรือวัดศรีโคตบอง ซึ่งห่างจากท่าแขกนี้ไปประมาณ 10-20 กิโลเมตร วัดนาโบนี้ก็ถือเป็นวัดท่าที่เห็นกันระหว่างจังหวัดนครพนม และเมืองท่าแขกที่เราเห็นกันตลอด 24 ชั่วโมง และใครที่มาที่ท่าแขกนี้ก็ห้ามพลาดนะครับ เพื่อมาไหว้สักการะบูชาณที่แห่งนี้ วัดนาโบ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนครับ
เธอกับฉัน แค่มองตากันก็เข้าใจ จะนานสักแค่ไหน แต่ความจริงใจไม่เคยเปลี่ยน โลกจะเป็นอย่างไร ก็ปล่อยให้มันหมุนไป แค่อยากให้เธอรู้ไว้ ใจฉันจะ
มาเลาะ
มารอเที่ยวเนาะ
มีแต่เธอ
โดยคนเยอะปะ
หลายอยู่วะ
นะ
ชาชาดาชาชา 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 ชาดา สบายดีนะ อยากขอบคุณที่ทักทายกัน สบายดีครับ เฮาฮักแพงกันไม่เคยเปลี่ยน ขอบคุณที่ส่งรอยยิ้ม ขอบใจที่ห่วงใยกัน ดีใจที่ไปนำกัน ติดตามกันมาตลอดไป แม้ถ้ามีวันไหน ที่เราต้องไกลห่างกัน จะคิดถึงเธอทุกวัน ความผูกพันไม่เคยแปรเปลี่ยน ฟ้าก็ไม่อาจขวาง ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together. ฟ้าก็ดูสวย แต่รอยยิ้มเธอดูสวยกว่า